ก่อนที่จะไปดูคลิปพาชมงาน Commart นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ Let's go รับชมได้เลยครับ สวัสดีครับผม beam สี่ห้าเจ็ดนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพาชมงาน Commart นะครับผมโอเค นะผมขอเดินเข้างานก่อนนะครับผมไป โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมเดินเข้ามาในงานแล้วนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับคือโซนของร้าน เจ ไอ บี นะครับผมอ่าเห็นไหมนะมีพวกอุปกรณ์คอมมากมายเลยนะครับผมนะ อันนี้คือเป็นตรงเทราไบต์นะครับ มีทุกคนนะครับจะมาแบบดูงานนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่กันนะครับ โอเคนะครับโอเค ตอนนี้ผมอยู่ในโซนแอดไวนะครับผมอ่าผมกำลังเดินเข้าไปนะครับแอดไวนะครับผมอ่าเห็นไหมอ่าคือแบบบรรยากาศแบบคนก็เยอะอยู่นะครับ อ่าประมาณนี้ครับผมเห็นพี่นพเอ็กตีมไอทีด้วยนะครับ เห็นไหมที่ใส่แว่นนะครับ อ่าคนนั้นนะครับเออนะครับเสื้อแดงๆนะครับ โอเคนะครับผมอ่าเจอสาวๆด้วยนะครับผมโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับคือโซนบานาน่านะครับผมอ่าเลเนโวนะครับพวกโซนอ่าคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับผมคนที่แบบตึมมากเลยนะอ่าประมาณนี้ครับผมอ่าอันนี้คือบรรยากาศภายในงานนะครับผม อ่าประมาณนี้ครับผมอ่าเห็นไหมโอ้โหคือแบบ คนก็พอใช้ได้นะเยอะเยอะอยู่นะครับ อันนี้รับติดกระจกนะครับผม Acer Intel Lenovo นะครับ Banana นะครับผมนะ โอเคนะครับผมบรรยากาศ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้แหละนะ โอเคนะครับ ไอ ที City โอเคนะครับ อันนี้นะครับคือคอมเซ็ตนะครับผมอ่าเดินตามมาเลยนะครับ อ่านี่นะครับผมคอมเซ็ตนะครับผมอ่ามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับผม อ่าประมาณนี้ก็ผมอ่าโปรโมชั่นนะครับ อ่าศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สามสิบหก เดือนนะครับแจกคูปองนะครับ อันนี้ครับคือภายในเคสนะครับผมมี อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับผมโอ้โหนี่ครับเซตตามนี้เลยครับผม Core ไอ ห้า นะครับ โอ้โหคือแบบ โคตรคุ้มนะครับผมคอมเซ็ตนะครับ คือใครที่แบบมางานนี้ต้องแบบต้องได้สักตัวแหละนะครับผมนะโอ้โห นี่นะครับผมคุ้มมากครับผมคุ้มราคาเมื่อคุ้มค่าย่อมเยานะครับผมอ่าประมาณนี้ครับผมคอมเซ็ตนะครับ อ่าเห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับผมเออ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบติดโควิดนะครับผมอ่านี่ครับอ่าประมาณนี้ครับผมคอมเซ็ตนะครับโอ้นี่ราคาหมื่นเจ็ดโอ้โหถือว่าถูกมากเลยครับผมต้องมาแล้วแหละนะ โอ้โหพี่นพเอ็กเตรียมไอทีโคตรหล่อเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่เคสธรรมดานะครับแต่เป็นเคสรูปทรงสูตรนัดนะครับโอ้โหโคตรเจ๋งเลยนะครับอ่าโอเคนะครับ โอเคตอนนี้ผมกำลังอ่าอันนี้คือพวกแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กนะครับอ่าหัวเว่ยนะครับผมอ่า โอเคนะครับผมโอเคผมจะเดินไปตรง ไอ ที City นะครับผมอ่า มีเครื่องปริ้นงานด้วย Epson นะครับ Ricoh นะครับคอมเซ็ตข้างบนนะครับราคา ถือว่าแบบ ก็เริ่มแบบลดลงมาแล้วนะอ่าประมาณนี้ครับผมอ่าโอเคครับ นี่ครับคือตรงโซนประกอบคอมนะด้านขวา ไอ ที City นะครับผมอ่าผมกำลังเดินมานะครับโอ้โหถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับซียา